ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยช่องเราได้สร้างเกมหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสร้างเกมใน หนึ่ง เดือน หนึ่ง วัน สี่ ชั่วโมง นั่นทำให้เกมเราเนี่ยมันเหมือนเป็นเกมที่รีบสร้างและมีบั๊กเต็มไปหมด ก็เพราะมันรีบสร้างจริงๆไง ดังนั้นวันนี้ผมเลยจะมาเปิดซีรีส์ใหม่ เป็นซีรีส์ที่ผมใช้เวลาในการสร้างเกมอย่างเต็มที่ นั่นคือการสร้างเกมด้วยเวลา หนึ่งพัน ชั่วโมง และในคลิปนี้คือการย่อ หนึ่งพัน ชั่วโมงของผม ให้เหลือเพียง ยี่สิบ นาที ในการเริ่มสร้างเกมใหม่อะสิ่งที่ผมให้ความสำคัญนั่นคือความพยายามในการเริ่มทำสิ่งใหม่ ซึ่งเกมผีปกติเนี่ยเขาก็จะมีการ fix สถานการณ์เอาไว้เพื่อบิวบรรยากาศ ดังนั้นผมเลยอยากลองสิ่งที่แตกต่างออกไปครับ นั่นก็คือลองเป็นเกมผีที่ Open World ได้ไหม และลองใส่สิ่งที่เราชอบลงไปครับ เช่นผมชอบแนวย้อนเวลา เกมผี Open World ย้อนเวลา จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าผมชอบ ดังนั้นเราก็จะทำมันอยู่ดี Let's go เริ่มด้วยการที่ set up โปรเจกต์กันก่อน จากนั้นก็ใส่ปลั๊กอินจากเกมเก่าๆที่เราเคยสร้างเพื่อประหยัดเวลา โดยพระเอกของเราในรอบนี้ก็คือ ภาษาใหม่ที่เราทำไว้เมื่อหลายเดือนก่อน ซึ่งเป็นภาษาที่ผมออกแบบมาเพื่อลำดับเหตุการณ์และ dialogue โดยเฉพาะ นั่นทำให้มันเหมาะมากๆกับเกมที่มีเนื้อเรื่องซับซ้อนเหมือนกับเกมนี้ และด้วยความที่ผมเขียนสคริปต์ทุกอย่างเอง มันจึงทำให้ผมมั่นใจได้ว่ามันจะทำงานได้อย่างถูกต้อง เนื่องด้วยเหตุผลบางประการโค้ดและปลั๊กอินที่ผมย้ายมาจาก Unreal เวอร์ชันก่อน พัง ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันพังเพราะว่า Unreal เวอร์ชันใหม่ ดังนั้นมันไม่ใช่ความผิดผม <laughs> ไม่ ไม่ใช่ หลังจากซ่อมทุกอย่างเสร็จ แต่เราก็ยังไม่อาจรู้ได้ว่าทุกอย่างมันสามารถทำงานได้ถูกต้อง ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเขียน Unit Test Unit Test คือการ test ส่วนต่างๆของซอฟต์แวร์เพื่อให้มั่นใจว่าแต่ละส่วนเนี่ยทำงานถูกต้อง หรืออย่างน้อยก็ยังรู้ว่ามันพังที่ส่วนไหน ผมจึงทำการหา doc ที่เกี่ยวกับการเขียน test ทันที เนื่องจากมีตัวอย่างน้อยมากและ doc Unreal ก็อ่านยากไป ดังนั้นทำไมเราไม่ Vibe Coding ผมจึงสั่งให้ AI ทำงานที่น่าเบื่อไปในขณะที่ผมออกไปใช้ชีวิต What the fuck เนื่องจาก output ของ Unreal มีการพ่นเทคเยอะทำให้เงินที่ต้องจ่ายขึ้นเป็น exponential ฮือหลังจากผมเขียน test จนพอใจ เราก็จะย้ายไปทำเรื่องของตัวละครกัน โดยในครั้งนี้เรายังคงใช้ motion matching ของ Unreal เพราะว่ามัน set up ทุกอย่างไว้ให้แล้วทำให้เราสามารถก๊อปมาใช้ได้อย่างง่ายดายหลังจากแก้ตัวละครจนมันสามารถกลับมาทำงานได้ เราก็จะมาสร้างมุมมองกล้องแบบ first person ซึ่งมีคนเคยกล่าวไว้ว่าเกมที่ดีต้องเห็นขา และแน่นอนว่า first person ที่เห็นขา มันจะมีอะไรดีไปกว่าการเป็น true first person โดยการสร้าง true first person ก็ง่ายๆ เราแค่ใส่กล้องไว้ที่หัว แค่นี้เราก็ได้ true first person เนื่องจากกล้องมันเคลื่อนที่ช้า เพื่อให้กล้องเรามันตามทันก็ง่ายๆ เราแค่ยัดกล้องติดกับกระดูก หลังจากเลื่อนตำแหน่งกล้องนิดหน่อย เพียงแค่นี้เราก็ได้ true first person อย่างง่ายดาย หลังจากแก้มาสักพักกระดูกของเราก็กลับมาทำงานได้ปกติ แต่ดูเหมือนว่าหัวตัวละครของเราจะสามารถมุดเข้าไปในกำแพงได้ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะผมใช้เวลามาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง และการแก้ไขปัญหานี้ก็ง่ายๆ เราแค่ใส่ collision ไปที่หัวตัวละครเพื่อเช็คให้หัวเนี่ยไม่เข้า อันนี้ไม่ work แน่นอนว่า collision ธรรมดามันไม่ละเอียด เราจึงใช้ physics collision ที่เกม เอฟ พี เอส ทั่วไปมักจะใช้ และแน่นอนกันว่ามันไม่ work เราจึงต้องสร้างระบบเช็คแบบละเอียดเอง ด้วยการใช้ Line Trace เช็คระยะห่าง ปรับ เอฟ โอ วี หา position ที่ดีที่สุดของกล้อง ผ่านไป หนึ่งร้อย ชั่วโมง จนในที่สุดผมก็ได้ solution ที่เป็น State of the Art ที่จะปฏิวัติวงการ True First Person ไปตลอดกาล และนั่นก็คือ อย่าใช้ True First Person ครับ เนื่องจากผมกับเพื่อนเนี่ยช่วยกันรวมเกมที่มีมุมมอง First Person เพื่อที่จะดู solution คนอื่นเนี่ยเขาทำยังไงกัน และเราก็พบว่าทุกเกมที่เรามีไม่มีเกมไหนเลยที่ใช้ True First Person แม้กระทั่งเกม Outlast โดยสังเกตได้จากเงาตัวละครที่ไม่ sync กัน ดังนั้นเราจะแทนที่ True First Person ง่ายๆ ด้วยการทำ First Person แบบ Advanced และเมื่อผมพูดว่า Advanced ผมหมายถึงเราแค่ตัดหัวตัวละครออก ใส่เงาเข้าไปแยก แค่นี้เราก็แก้ปัญหาเรื่องหัวทะลุกำแพงและ motion sickness ได้ในเวลาเดียวกัน ง่ายกว่าเยอะเลยอะต่อมาเราทำประตูที่ใช้ฟิสิกส์ ซึ่งประตูที่เราอยากได้เนี่ยก็คือประตูแบบ Resident Evil เจ็ด โดยการสร้างก็ง่ายๆ แค่ใส่ขอบประตู ใส่ประตู แล้วก็ใส่ component ฟิสิกส์ที่ Unreal มีให้ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ประตูแบบโคตรง่าย โคตร easy เนื่องจากเราตั้งค่าประตูไม่ถูก เราเลยต้องกลับมาแก้ ประตูเราถึงทำงานได้เหมือน Resident Evil หลังจากแก้นิดแก้หน่อยประตูของเราก็ work ต่อมาเราจะสร้าง เอ็น พี ซี ตัว เอ็น พี ซี ของเราเนี่ยจะต้องทำได้เหมือนกับ player ทุกอย่าง แต่ตัวละครยังไม่มีหัว เราจึงต้องใส่หัวกลับเข้าไป เพียงแค่นี้เราก็จะได้ เอ็น พี ซี ที่เหมือนกับ player ทุกประการ ยกเว้นสมอง เพื่อใส่สมองให้ เอ็น พี ซี โดยปกติเราจะใช้ Behavior Tree แต่ผมพบว่าใน Unreal เนี่ยมันมีของใหม่กว่าที่ชื่อว่า State Tree State Tree เนี่ยก็คือตัวช่วยในการสร้าง State Machine ของ Unreal ซึ่งการสร้าง AI โดยใช้ State ทำให้เห็นภาพได้ง่าย และเป็นระบบมากกว่า ฮัลโหล ทุกทุกคนยังตามผมทันไหมฮัลโหล ฮัลโหล เอาเป็นว่าผมใช้ State Tree ในการทำให้ เอ็น พี ซี เนี่ยเดินมาหา Player พอ เอ็น พี ซี เดินมาหา Player ได้แล้ว ผมก็ทำให้ เอ็น พี ซี สามารถเคลื่อนที่ได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเดิน วิ่ง หรือ sprint และด้วยความที่เราทำทุกอย่างบน Blueprint ทำให้เราสร้างทุกอย่างได้ง่าย เร็ว และเป็นระบบ เนื่องจากระบบที่ซับซ้อน ยิ่งโตมันก็ยิ่งกลายเป็นสปาเกตตี้ เราจึงควรเปลี่ยน Blueprint ไปเป็น C plus plus เพื่อความสะดวก แต่เนื่องจาก C plus plus มันค่อนข้างยุ่งยากทำให้กว่าจะเขียนเสร็จเนี่ยมันก็ใช้เวลา แน่นอนว่าถ้าใช้ AI มันก็คงจะเสร็จไปนานแล้ว แต่ก็เพราะ AI เช่นกันที่ทำให้ตังค์ของเราหมดไปแล้วทำไมทำไม เราถึงไม่มี AI ดีๆ ที่ใช้ได้ไม่จำกัดสักที สักที และในตอนนั้นเอง OpenAI ก็ได้เปิดตัว Codex ที่เป็น agent สำหรับเขียนโค้ดบนคลาวด์ที่สำคัญมันไม่จำกัดการใช้ แล้วเราจะรอช้าอยู่ใหญ่ Create Task แล้วไป เรียกว่าตอนนี้ผมสามารถสั่ง AI ไปเดินกินกาแฟ แล้วก็กลับมาตรวจโค้ด และทุกอย่างก็สามารถทำงานได้อย่างปกติ เนื่องด้วยผลบางประการโค้ดของ AI ทำให้โปรเจกต์ของเรานั้นพัง แต่หลังจากที่ผมเปิด Unreal ไปใหม่ มันก็ทำงานได้ปกติ Restart Engineer โคตร Unreal ต่อมาเราจะสร้าง choice อย่างง่ายไว้ interact กับตัวละคร โดยปกติเกมอื่นเนี่ยก็จะใช้ UI ติดกับหน้าจอไปเลย แต่ผมอยากลองสร้างประสบการณ์ใหม่อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการทำ World Level UI หรือก็คือ UI ที่ไม่ติดกับจอแต่กลมกลืนอยู่ในฉากของเกม ผมเลยถ่ายรูปในเกมเอาไว้ แล้วเอาไปวาดออกแบบใน Figma หลังจากเลือกดีไซน์ที่ต้องการ เราก็จะมาสร้าง prototype ง่ายๆ เพื่อให้รู้ว่ามัน work หรือเปล่า โดย player สามารถเลือก choice ได้ด้วยการมองที่ choice เมื่อมี choice แล้วเราก็ต้องทำให้ NPC สามารถ react กับ choice นั้นได้ เช่น ให้เดินตามหรือให้หยุดเดิน พอได้ระบบ basic คร่าวๆ เราก็จะมาออกแบบเลเวลแบบคร่าวๆ เช่นเดียวกัน โดยในเรื่องของเราเนี่ยจะอยู่ในโรงเรียนต่างจังหวัดที่ถูกทิ้งร้าง เราจึงต้องทำการศึกษา floor plan ของโรงเรียนจริงๆก่อน และด้วยความที่ผมเคยซื้อ asset โรงเรียนญี่ปุ่นมาด้วย เราจึงทำการออกแบบโรงเรียนโดย based on ระยะห่างต่างๆ จาก asset รวมเข้ากับการออกแบบ floor plan ของโรงเรียนไทย จากนั้นเราจะใช้วิธีของ Gray Box นำของไปวางในเลเวลเพื่อให้เราสามารถกะระยะห่างต่างๆ ได้ง่ายและรวดเร็ว โดยวิธีการนี้ช่วยให้เรารู้ว่าขนาดอะไรเล็กใหญ่เท่าไหร่ จากนั้นเราค่อยมาเพิ่มรายละเอียดทีหลังได้ และเพื่อให้ได้เกมที่ดี เราจึงต้องวางทุกอย่างอย่างพิถีพิถัน และเมื่อผมพูดว่าพิถีพิถัน เราจะตั้งใจวางไปทำไม ยังไงก็ต้องกลับมาแก้อยู่แล้ววู้ฮู้พอได้เลเวลที่อยากได้ จากนั้นก็ใส่ท้องฟ้าและแสงแดดเข้าไป ต่อมาเราจะหา workflow ในการสร้างตัวละครและสไตล์ของเกม สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดเกี่ยวกับตัวละครก็คือ หน้าตัวละครที่เห็นแล้วต้องพูดว่าเป็นคนไทย โดยในคลิปก่อนเนี่ยมีเพื่อนๆ mention เกี่ยวกับการใช้ Meta Human เอาไว้ ที่เป็นระบบสร้างตัวละครของ Unreal ที่เราเคยใช้ไปเมื่อเกมก่อน แต่ในครั้งนี้มันต่างกัน เพราะครั้งนี้ Epic Games เขาปล่อย Unreal เวอร์ชัน ห้าจุดหกจุดศูนย์ ที่เพิ่มฟีเจอร์มามากมาย และหนึ่งในนั้นคือ Meta Human Creator ที่ปรับแก้ตัวละครได้อย่างกับเล่น The Sims เพื่อให้ได้หน้าตัวละครที่เราต้องการ ผมพบว่าใน YouTube เขามีวิธีการใช้วิธีสแกนหน้า แล้วนำไปสร้าง Meta Human หรือจะทำเป็นหัว ทรี ดี ใน Blender แล้วก็เอาไปใส่ Meta Human ก็ได้ ผมจึงสร้างหัว ทรี ดี ที่ดูแล้วแบบโคตรไทย ใส่เข้าไปใน Meta Human แล้วเราก็จะได้หน้าคนไทยแบบ Full เอช ดี ค่ะ ใครอะเนื่องจากเราต้องการหน้าคนไทย ไม่ใช่ลูกครึ่งไทยเยอรมัน เราจึงต้องหาวิธีอื่นในการสร้าง โดยหลังจากได้ลอง process ต่างๆ มากมาย ผมก็ตัดสินใจจะใช้สไตล์เกมแบบเรโทร อย่างเช่น Fear to ฝาต้ม และชิลล่าอาร์ตเพราะมันเป็นเกมที่ผมชอบ และสร้างประสบการณ์ให้เราได้อย่างพิถีพิถัน และเมื่อผมพูดว่าพิถีพิถัน การสร้างมันง่าย โมเดลไม่ใหญ่ เกมก็ไม่ lag แอนิเมชันหน้าก็ไม่ต้องทำ easy หลังจากทำหัวตัวละครไว้คร่าวๆ เราก็จะกลับไปทำ gameplay หลักของเกมเรากัน โดยอย่างที่บอกว่าเกมเราเป็นเกมแนว Time Loop และตอน loop กลับมาเนี่ยผมอยากให้เห็นภาพแบบ ReZero ที่ไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหนจะต้อง reset ได้ภายในการกระพริบตาแค่ครั้งเดียว ผมเลยลองสร้าง demo ง่ายๆ เพื่อลอง test ดู เช่น เราเดินอยู่ดีๆ แล้วก็ถูกย้อนกลับมาโดยไม่รู้อะไรเลย แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเส้นทางการเดิน อาจจะพบว่าเราตายด้วยอุบัติเหตุ ตอนนี้เราทำให้ตัวละครของเรา reset ตัวเองได้แล้ว แต่เหมือน เอ็น พี ซี จะมาจากโลกคู่ขนาน เราจึงต้อง reset state tree เพื่อให้หยุดการทำงาน แต่ดูเหมือนว่าพอ reset แล้วตัวละคร เอ็น พี ซี ทุกตัวจะลุกขึ้นยืนทุกครั้งแล้วทำให้เราเห็นตอนลืมตาพอดี เนื่องจากตัวละครมันลุกยืนช้าจนเรามองเห็น ผมเลยเพิ่ม speed animation เข้าไป และพอเราทำให้แอนิเมชันเร็วขึ้น เราก็สามารถ reset ได้ก่อนที่ player จะลืมตา ต่อมาเราจะเริ่มลง detail สำหรับตึกเรียน โดยเราจะเปลี่ยนจากกล่องอันใหญ่ให้กลายเป็นกล่องอันใหญ่หลายอันที่แบ่งชั้น และแน่นอนว่าเราต้องทำให้ขนาดมันสมจริง แต่ว่าขนาดที่สมจริงมันคือเท่าไหร่ ฝ้าสูงเท่าไหร่ เสาห่างกันเท่าไหร่ เนื่องจากผมไม่รู้อะไรสักอย่าง ผมจึงไปเรียนออกแบบและการวางเสาใน YouTube จากนั้นก็ขนาดมาเช็คกับตึกที่เราเคยวางไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากวัดมาแล้ว ในที่สุดผมก็รู้ตัว floor plan และขนาดตึกที่เราทำไว้ตอนแรกผิด โดยตึกเรียนที่เราออกแบบไว้นั้นใส่ได้แค่ห้องเรียนไม่มีห้องน้ำหรือแม้กระทั่งที่ใส่สำหรับบันไดขึ้นตึกก็ยังไม่มี เราจึงต้องทำการแก้ทุกอย่างใหม่ อย่างพิถีพิถัน หลังจากแก้ปัญหาเรื่องสเกลห้องต่างๆเสร็จ ต่อมาเลยทำการเพิ่มระบบ Inventory กัน โดยปกติ Inventory จะเป็นสล็อตของแบบกด I เปิด Inventory เหมือนกับเกม อาร์ พี จี ทั่วไป ในเกมนี้ผมอยากจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อย่างน้อยก็พยายามสร้าง ยู เอ็กซ์ ที่ต่างจากเดิม โดยผมอยากให้เป็นประสบการณ์ที่ player ต้องก้มไปมองกระเป๋าตังค์ และเพื่อให้เข้าธีมของ World Level ยู ไอ ผมเลยทำให้สล็อต Inventory ขึ้นตรงกระเป๋าตังค์พอดี แต่เนื่องจากเวลาหมุนกล้องตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะหมุนไปมาทำให้กดกระเป๋ายาก ผมเลยล็อกให้ตัวละครอยู่กับที่ เพียงแค่นี้เราก็ได้ prototype ของ Inventory ละ พอพูดถึงเรื่องการมอง ผมพบว่าเวลาที่ผมเอาหัวไปดันประตูเนี่ยมันทำให้ผมเกิด motion sick motion sick เนี่ยเป็นสิ่งที่แก้ยากแล้วก็ขึ้นกับบุคคล เช่นบางคนเนี่ยอาจจะมึนหัวเพราะว่าหัวตัวละครมันสั่น เนื่องจากการรับรู้ของเรามันขัดต่อความเป็นจริง แต่ในเคสของผมเนี่ยมันจะเป็นตอนที่ผมเอาหัวไปแนบกับประตู เราจึงทำการใส่ collision ไปที่หัวตัวละครจะได้เว้นระยะห่างนิดหน่อย แต่พอมี collision อยู่ที่หัว ตอนนี้ตัวละครของเราก็มีความสามารถพิเศษ มันสามารถใช้ force เปิดประตูได้ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ force ยกประตูได้ สุดท้าย solution ของเราเลยกลับมาที่แก้ตำแหน่งกล้อง แค่นั้นแหละ เพียงแค่นี้ระยะห่างของประตูก็เพิ่มขึ้นและลดการมึนหัวได้ แต่ผมรู้สึกว่าเวลาเปิดประตูโดยเฉพาะประตูเก่าๆเนี่ย มันควรจะมีเสียง แต่เนื่องจาก Unreal มี Meta Sound ที่ทำให้เราเขียนโปรแกรมสำหรับเสียงได้เหมือนกับ Blueprint ผมเลยเพิ่มความ Immersive ให้กับ Player ด้วยการทำให้ความเร็วในการเปิดประตู มีผลต่อความดังและความแหลม โดยวิธีก็ง่ายๆ แค่เราตัดเสียงประตูทำเป็น loop จากนั้นก็เอาไปต่อ node เล็กๆใน Meta Sound เราก็จะได้เสียงประตูเก่าๆ เนื่องจากการเอาหัวไปโหม่งประตูทุกครั้งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ player ทุกคนชอบ ผมเลยเพิ่มให้กด interact กับประตูได้ แต่แน่นอนว่าการรองรับทั้งฟิสิกส์และแอนิเมชันในประตูเดียวเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อน ดังนั้นทำไมเราไม่ สั่ง AI สุดล้ำแล้วไป Touch Glass หลังจากออกไปใช้ชีวิตได้ประมาณ สาม นาที ประตูของเราก็สามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง หลังจากดูโค้ด C พัดแล้ว ผมก็เห็นจุดที่มันเขียนผิด และการแก้ไขก็ง่ายๆ แต่เราจะแก้เองทำไมในเมื่อ เราสามารถใช้ AI ให้ช่วย แล้วก็อู้งานได้อีก สาม นาที ฝากทำหน่อยนะเพื่อน พอทำประตูเสร็จเราก็จะกลับมา rework เอ็น พี ซี ที่เราทำ prototype เอาไว้ โดยผมพบว่าเกมเราที่พยายามจะเป็น Open World มันมีอีเวนต์เยอะ แต่ choice ถูก limit ให้แสดงสูงสุดได้แค่ สาม choice ซึ่งมันไม่พอ ผมเลยออกแบบ choice ใหม่โดยเพิ่ม Pagination หรือการเปลี่ยนหน้าเข้าไป และตอนนี้เราก็มี choice ใหม่ แต่เราก็ต้องมีการแสดงบทพูดด้วย เพื่อความรวดเร็วผมเลยทำ UI ง่ายๆ วางไว้บนหัว เอ็น พี ซี Easy ต่อมาผมได้เพิ่มให้ เอ็น พี ซี เนี่ยสามารถแสดงผลแยกกันได้ แล้วก็เพิ่มอีเวนต์ให้ เอ็น พี ซี สามารถเดินไปจุดที่กำหนดไว้ได้ ต่อมาในเกมเนี่ยมันจะมีฉากตอนกลางคืน และเราต้องการไฟฉาย ปกติเกมอื่นเนี่ยก็จะใช้ไฟฉายไปเลย แต่เพื่อให้เข้ากับปัจจุบัน ผมเลยใช้ไฟจากมือถือ เราเลยทำการหาโมเดลมือถือมา ใส่ไฟเข้าไป แค่นี้เราก็จะได้ไฟฉายอย่างง่าย แต่ไหนๆก็มีมือถือแล้ว ผมเลยจะใช้มือถือเป็น UI สำหรับ pause เกม หรือว่าฟีเจอร์อื่นๆไปด้วย โดยเราจะเพิ่ม World Level UI ไปที่หน้าจอ แต่เนื่องจากมือถือปัจจุบันออกแบบมาให้เป็นขอบมน และพื้นหลังเบลอ ซึ่งด้วยเหตุผลบางประการ Unreal Engine ทำไม่ได้ เนื่องจากตอนที่ Unreal มันเบลอขอบที่มนเนี่ย ขอบมันจะทำการขยายและกลายเป็นเหลี่ยมเหมือนเดิม ผมจึงหาข้อมูลใน YouTube และทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า จะต้องเขียน shader ในการสร้างมาสจากนั้นใช้ Mask ในการทำเบลอเอง ซึ่งก็สามารถต่อได้แบบนี้ แบบนั้น เนื่องจากผมไม่เข้าใจ ผมเลยเข้า Photoshop แล้วเบลอ ใช่ ยังไงก็มีมือถือเครื่องเดียวอยู่แล้ว พอได้มือถือแล้วก็อยากจะทำให้ตัวละครจับมือถือด้วย เราก็แค่เอาไปใส่ในมือตัวละคร เขียน Control Rig ให้ player เนี่ยยกมือขึ้นมา เพียงแค่นี้เราก็ได้แอนิเมชันจับมือถือ แต่เนื่องจากมุมของมือเนี่ยมันอยู่ที่เดิมทำให้การมองมือถือเนี่ยไม่ค่อยสะดวก เราเลยทำการหมุนมือตามมุมกล้อง หลังจากพยายามอยู่สักพักเราก็สามารถได้มือที่เปลี่ยนไปตามมุมกล้อง หลังจากปรับนิดปรับหน่อย เราก็บังเอิญได้มุมที่น่าสนใจขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีใครถามว่าผมทำยังไง ผมบอกเลย ผมไม่รู้ กูปรับมั่วเลยเพื่อน ต่อมาเราจะกลับมาทำโมเดลตัวละครต่อจากเดิม โดยผมได้หาโมเดลตัวละครฟรีมาจะได้ไม่เสียเวลา จากนั้นตัดส่วนหัวออก แล้วก็ใช้หน้าที่เราต้องการแทน แต่เนื่องจากเรามีหลายตัวละคร และแต่ละตัวละครเนี่ยมันควรจะมีรูปร่างที่ต่างกัน ผมเลยลงทุนกับการสร้างรูปร่างตัวละคร โดยทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสรีระได้ เช่น มีกล้ามเนื้อ ตัวผอม เป็นผู้หญิง ซึ่งผมพยายามใส่รายละเอียดทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้กระทั่งหัวน ถึงจะมีตัวแล้ว แต่หัวเนี่ยยังมีแค่หน้า เนื่องจากเรามีข้อมูลภาพไม่มากพอ และผมก็ไม่มี texture หัวด้วย ผมเลยไปหาข้อมูลใน Google แล้วก็มีคนติดปัญหาเหมือนกัน โดยเขาบอกว่าให้ไปหาคนที่หน้าคล้ายกัน หรือผิวสีที่คล้ายกันในมุมอื่นมา paint แทนจนครบทั้งหัว จากนั้นผมก็ไปแต่งใน Photoshop อีกที เพียงง่ายๆแค่นี้ก็ได้ทั้งตัวละครแล้ว ที่เหลือ เราแค่ต้องทำอีก สิบสามคน หลังจากทำมาทั้งวันผมก็สามารถทำได้แค่ สาม คนเท่านั้น ซึ่งกินเวลามากเกินไป จากนั้นผมเลยโฟกัสที่การสร้างตัวละครหลักก่อน พอได้ตัวละครหลักแล้วแต่ตัวละครหลักเราเนี่ยยังไม่มีเสื้อผ้า เราจึงต้องสร้างเสื้อผ้าให้ด้วย โดยจะมี สอง ชุดคือช่วงเช้ากับช่วงกลางคืน ในช่วงกลางคืนเนี่ยเราอยากได้กางเกงยีน ซึ่งในหลาย tutorial เนี่ยก็บอกให้เราตัดขาตัวละครมา แล้วก็มา paint สีเลย แต่ดูแล้วมันเป็นกางเกงยีนที่รัดรูปไปหน่อยทำให้ผมไปเจอกับ tutorial ที่สอน simulate เสื้อผ้า โดยจะทำเหมือนเราตัดเสื้อผ้า แล้ว simulate ให้โมเดลมันเข้าหากัน แค่ทำตามเราก็จะได้โมเดลอย่างง่ายดาย เนื่องด้วยเหตุผลบางประการผมทำตาม tutorial หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ได้ จนต้องทำการ setting ทุกอย่างมั่วๆเอง จนในที่สุดเราก็ได้กางเกง โดยกางเกงยีนเป็นกางเกงที่ใช้ในช่วงตอนกลางคืน เราเลยต้องทำอีกชุดหนึ่งสำหรับตอนเช้าด้วย ซึ่งผมจะทำเป็นชุดนักเรียนจะได้ reuse ได้ในหลายๆตัวละคร พอได้ตัวละครแล้วก็จะ import เข้าไปใน Unreal ด้วยเหตุผลบางประการแอนิเมชันของเราไม่ตรงกับที่เราเคยทำไว้ ผมเลยต้อง Copy Animation มาใช้กับตัวละครใหม่โดยตรง แต่เพราะอะไรไม่รู้ทั้งๆที่เป็น logic เดียวกัน แต่พอเอาไปใช้กับอีกตัวทำให้มือตัวละครเราพัง ผมเลยค่อยๆเช็คไปที่กระดูกตัวละครแล้วก็พบว่ากระดูกมันกลับด้าน แบบคนละด้าน ผมจึงต้องทำการแก้มุมของมือใหม่ จนในที่สุดมันก็ถือมือถือได้ แต่ถึงจะบอกว่าถือมือถือ แต่พูดให้ถูกก็คือมันเหมือนแปะอยู่บนมือมากกว่า เนื่องจากตัวละครเนี่ยมันไม่ได้กำมือถือเอาไว้ ผมเลยเลื่อนให้กระดูกนิ้วเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งของมือถือที่ถูกต้องอย่างสวยงาม หลังจากแก้นิดๆหน่อยๆเราก็ได้นิ้วที่ตรงสวยตรงไปด้านข้างเลย หลังจากแก้แล้วแก้อีก สุดท้ายเราก็ได้มือที่จับมือถือถูก หลังจากเสียเวลามา แปดร้อย กว่าชั่วโมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องสร้าง demo เล็กๆ เพื่อที่จะนำไป test กันก่อนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า ซึ่งแผนเราก็คือจะทำ demo เล็กๆสำหรับไป test กับเพื่อน โดยผมได้นำ asset จริงไปแทนของในเลเวลและแก้ตำแหน่งมือถือให้ไม่บังจอ เนื่องด้วยเราอยากจะให้เพื่อนเราอะเห็นไอเดียให้เหมือนจริงมากที่สุด ดังนั้นเราจึงต้องทำ demo ให้สมจริงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ทีนี้เราเลยต้องหา asset มาใส่เพื่อตกแต่งให้ดี แน่นอนว่าสำหรับคนสร้างเกม การสร้าง asset มันค่อนข้างกินเวลา หรือแม้กระทั่งการหา asset ที่มาใช้ได้ก็ไม่ง่าย หรืออาจจะต้องจ่ายเงินในราคาแพง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลำบากมาก แต่ไม่ใช่กับเรา เนื่องจาก Epic Game เขามีการแจก asset ฟรีทุกๆเดือน และผมที่อยู่มาแล้ว สาม ปี และรับของฟรีทุกเดือน นั่นทำให้ผมมี asset ฟรีมากมาย เราก็แค่โหลดมาใช้ให้หมด easy พอได้ asset แล้วเราจะมาทำให้กลายเป็นตึกร้างกัน ด้วยการนำ asset ที่หามาได้ มาวางไว้อย่างพิถีพิถัน
Two thousand years later.
ดูเหมือนว่าหลังจากที่พื้นเราเละแล้ว แต่กำแพงยังสะอาดเหมือนใหม่ เราเลยจะนำรอยไปใส่ให้ดูเก่า ซึ่งสิ่งนี้ควรจะทำเป็นสิ่งสุดท้าย เพราะถ้าต้องแก้ มันแก้เยอะมาก เรียกว่าทำใหม่ยังง่ายกว่า ซึ่งแน่นอนว่าเราโชคดีมากที่เราวัดตั้งแต่ตอนแรกทำให้มันไม่มีปัญหานี้อย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าพื้นบันไดอาจจะสูงกว่าพื้นตึกเรา เพราะว่าเราลืมวัดระดับคาน และนั่นหมายความว่ามันแก้เยอะมากทำใหม่ยังง่ายทำใหม่ยังง่าย
เยอะมากกว่า
ต่อมาเราจะเพิ่มเสียงบรรยากาศเข้าไป โดยผมได้ไปหา sound effect ฟรีมา แล้ววางไว้ในตำแหน่งต่างๆ เพียงแค่นี้เราก็จะได้บรรยากาศหลอนๆพอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราจะเรียกมันว่าเกมผีได้ยังไง ถ้ามันไม่มีผี ผมเลยไปหาโมเดลผมมา หมายถึงว่าผมจริงๆ จากนั้นก็เอามาแก้นิดหน่อย แล้วใส่แอนิเมชันให้มันยกผมขึ้นเมื่อเดินไปถึงจุดที่ต้องการ ต่อมาคือหัวผี อย่าผวน เราก็จะใช้วิธีเดียวกันกับการสร้างหัวตัวละคร ใส่เข้าไปในเกม จากนั้นก็ย่อหัวให้มีขนาดพอดี โดยผมได้เอาหัวไปซ่อนไว้หลังกำแพง จากนั้นเราก็สร้างแอนิเมชันง่ายๆ เวลาที่ player เดินเข้าไปใกล้ แน่นอนว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดมานี้เป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้น ถึงเวลา main course โดยผมอยากจะทำให้เวลาที่ player โฟกัสกับอะไรบางสิ่งเนี่ย เราจะทำให้ เอ็น พี ซี เนี่ยไปอยู่หลัง player จากนั้นก็เช็คว่า player เนี่ยหันมามองหรือเปล่า ถ้าหันมาแล้วเราก็จะเล่น sound effect เพื่อเสริมให้ตกใจได้ง่ายมากขึ้น แล้วเกมจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกัน
แล้วอ๋อ อ่าพิ ปิติผลอุ้ยมันหยุดมันโอ้เมื่อกี้คุยว่าอะไรอะ <laughs> ไม่ได้อ่าน อู้โอ้คือคือเราอาจจะแบบอินกับเสียง ambient นั้นแต่เรารู้สึกว่าการที่มันมีเสียงประตูอะแม่งโคตรอินโอ้เอ้ยดีอะเออเหี้ยตกใจคอตัวเองโอ้เอ้ยเสียงจิ้งหรีดดีนะมี jump scare ปะกู
ไม่มีไม่มีไม่มี
จะได้ อ่าโอเคโอ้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 เสียงประตูแม่งอืมไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ชอบเล่นเกมผีเลยเครียดจังนี่ขนาดยังไม่มีเหี้ยเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นอะไรด้วยซ้ำเมื่อกี้มีอะไรปะกูไม่เห็นอะไรแต่กูกลัวไปแล้วอะ
เดินเข้าไปครับ
<laughs> โอ้โหมึงพูดอย่างนี้กับกูเลยเหรอครึ่งจอได้ปะกูครึ่งจอได้ปะครึ่งจอได้ปะครึ่งจอได้ปะอุ้ยอุ้ยมาแบบนี้เลยเหรอ
มีมันมีของในอันนั้นน่ะกดได้ไหม
ของอันนี้เหรอ
เออ
แต่คือพวก ยู ไอ ที่แบบเป็น interaction คือยังอ๋อแต่ถ้าทำแบบนี้มันมันจะสว่างขึ้นปะอ้ายกูคิดไว้แล้ว <laughs> ไอ้ไอ้ตุ้ย <laughs> อุ้ย
และนี่คือตัวอย่างเกมที่ทำมา หนึ่งพัน ชั่วโมง เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้ยังไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเลยครับ ดังนั้นใครที่อยากดู อี พี ถัดไปก็กดขยี้ไลค์ ขยี้ Subscribe และขยี้เดี๋ยวนี้ หรือจะให้ผมไป ขยี้คุณ สวัสดีครับทุกคน ในท้ายคลิปก่อนเนี่ยผมบอกว่าผมอยากจะพยายามหาคอนเทนต์ที่ทำให้ทุกคนได้ดูเร็วขึ้นใช่ไหม แต่ว่าผมหาไม่ได้เว้ยผมไม่รู้จริงๆว่าจะเอาส่วนไหนมาให้ทุกคนน่ะ ทุกคนคิดภาพว่าผมหั่นคลิปนี้ออกเป็นแปดส่วน แล้วอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมบอกทุกคนว่า ทุกคนผมทำไอเคจับมือถือได้ ยิงมุกหนึ่งที แล้วจบคลิปเลย ทุกคนโอเคกับคลิปแบบนี้ครับ ผมคิดว่าไม่นะ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจว่าถ้าคอนเทนต์เราไม่พร้อมเราไม่ลง แต่ถ้าเกิดใครที่รอไม่ไหวนะครับ อยากเห็นทั้งเบื้องหลังปัญหาและวิธีคิดในการสร้างเกมของผมมากกว่าในคลิปนี้เนี่ย ก็สามารถมา join member กันได้นะครับ เรามี Quick Update เกือบทุกอาทิตย์ แล้วก็ต้องขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะครับ ที่ช่วย support ผม แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถโฟกัสกับเกมได้มากกว่าที่เคย แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย